สวัสดีครับ วันนี้ไม่มาตีมิ้มไม่ได้มาตีผึ้งนะครับผม แต่จะมารีวิวให้ดูครับผม ไม่มีกระจิตกระใจจะตีครับผม เจอไว้หลายรัง จะจะถ่ายให้ดูสองรังครับผม เพราะรังอื่นแพนกล้องขึ้นไปไม่ได้เดี๋ยวเขารู้ครับผม ไม่มีกระจิตกระใจจะตีครับผม เราไม่ได้ออกหาเลยนะครับผม มารีวิวให้ดูก่อนครับ อ่ะนี่หนึ่งรังที่หนึ่งนะครับผม อ่ะเห็นดำๆนู่นนะครับผมกล้องมันค้างนะครับผมมันซูมไม่ได้ มีตังค์เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่สักหน่อยนะครับ ไม่มีกระจิตกระใจจะหาอะไรเลยนะครับผม ไม่คิดจะหามิ้มหาผึ้งแล้ว หาไปกระจายห่อเหี่ยวครับผม ไปเดี๋ยวไปดูรังที่สองครับ อ่ะส่วนรังที่สองก็ใหญ่เอาการเหมือนกันนะครับผม ไม่ใช่เล็กเลยครับ เนี่ยครับผมที่กอไผ่ ถ้ามีเจ้าตัวเล็กผมก็ตีไปแล้วครับผม แต่ทีนี้ผมไม่มีเจ้าตัวเล็กผมก็ไม่อยากจะตีนะครับ เพราะคิดถึงลูก มันไม่มีกระจิตกระใจจะหาครับผม เราไม่มีกระจิตกระใจจะตีด้วยนะครับ อ่าเนี่ยครับผม ใหญ่นะครับ ทั้งหมดสามรังสี่รังนะครับผม แต่ถ่ายให้ดูได้แค่สองรังครับผม รีวิวให้ดูนะครับผม ถ้าหายก็คือหายไป ไม่ค่อยได้สนใจนะครับ เพราะไม่อยากได้ใครดีอะไรแล้วครับผม เมื่อวานเขาก็ให้ไปตีผึ้ง ขึ้นไปถึงต้นแล้วก็ลงมาใหม่ มันไม่มีกระจิตกระใจจะเอานะครับผม แล้วอีกอย่างมันขึ้นยากด้วย ก็ไม่เอาครับผมเลยให้เขาไป ทำครบหรือหามิ้มหาผึ้งนะครับ มันก็อดคิดไม่ได้นะครับผม ที่ตรงไหนที่เราเคยไปทุกที่นะครับ มีเขาไปครับผมตลอดนะครับผม ไม่ว่าปักเบ็ดหาปลานะครับผม ก็มีแต่เขา เอ้ย จะให้ผมคิดยังไง เบอร์โทรก็โทรไม่ติด เฟซก็โทรไม่ได้นะครับ ไม่เคยได้คุยกับลูก ไม่เคยได้ยินเสียงลูกเลยนะครับ คิดถึงมาก กิน กินไม่ได้นอนไม่หลับเลย พอจะกินกินนึกถึงเขาก็อิ่มอีกแล้วครับผม อยู่กับบ้านครับ อันนู้น เป็นต้น ลำไยครับผม นี่ครับผมอยู่ยอดนี่เนี่ย แต่ก็ไม่เอาครับผมปล่อยไว้ อ๋อกล้องมันคอยจะค้างครับ มาดูรังที่สามครับผม อยู่กับต้นมะม่วงครับ เนี่ยครับผม ไม่เอา อยากหายก็หายไปครับผม ผมไม่มีอารมณ์สตรีเลย กลับบ้านครับผม แต่รังที่สี่มันอยู่ไกลจะไป ถ่ายดูก็มันอยู่ไกลครับผม เนี่ยเอาแค่ข้างบ้านก่อน นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์ ซับสไครบ์นะครับผมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ นะครับผม คิดถึงลูกครับ ไปครับผม สวัสดีครับ